อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ ปศุสัตว์เขตห้าเร่งสืบหาที่มาของเชื้ออหิวาเทียมในเลือดไก่ หลังมีผู้บริโภคอาการท้องเสียจากการทานข้าวมันไก่ สัตวแพทย์ไพโรจน์ เฮงแสนชัย ปศุสัตว์เขตห้ากล่าวว่า กรณีที่ประชาชนรับประทานข้าวมันไก่แล้วท้องเสียจากเชื้ออหิวาเทียม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ร่วมกับสาธารณสุขได้ลงพื้นที่สอบสวนเชิงลึก พบว่าเกิดจากผู้บริโภคเลือดไก่ที่ปนเปื้อนเชื้ออหิวาเทียมเข้าไป แต่หลังจากการตรวจสอบตั้งแต่การเลี้ยงไก่และโรงชำแหละไม่พบว่ามีการปนเปื้อนของเชื้อโรคนั้น ได้มีความสงสัยว่าอาจจะเกิดจากกระบวนการการผลิตเลือดไก่ เพราะเชื้ออหิวาเทียมจะพบในทะเล โดยคาดว่ามาจากการนำไปแช่ในน้ำเกลือ ซึ่งทำให้ปนเปื้อนเชื้ออหิวาเทียมได้ อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดของนักวิชาการปศุสัตว์และสาธารณสุข ซึ่งได้ข้อสรุปหาสาเหตุและการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นมาอีก
การมันพบในอาหารทะเลและในแหล่
ทั้งนี้เชื้ออหิวาเทียมตายได้จากการปรุงสุก
อะไรเราไม่พบ
โดยเฉพาะการนำเลือดไก่มารับประทาน
ก็คือ
ควรผ่านการต้มหรือนึ่งที่อุณหภูมิเกินเจ็ดสิบองศาเซลเซียสขึ้นไป
ไปได้ว่า เกลือ ในกระบวนการที่ใช้เกลือที่ เอามาผลิตเลือดไก่เนี่ยหรือว่า
ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ เราไปฟังข้อคิดดีๆจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว มีอยู่สองวิธีที่บุคคลผู้ที่ เผชิญอยู่จะต้องเจอนั่นก็คือ หาวิธีหนีมันหรือว่าหาวิธีที่จะลุยกับมัน หากหาวิธีหนีมันก็คืออาจจะมีทางที่ นำมาซึ่งการสูญเสียผลประโยชน์ แต่ว่าถ้าเกิดเราหาวิธีที่จะ แก้ไขปัญหาเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้ว จะเป็นบทเรียนและก็เป็นคุณค่าให้กับตัวเราเจริญธรรม
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะ และทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่